สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมไร่อ้อยสมใจอยู่นะครับ พอดีผมได้ เว้นไว้ประมาณ 4-5 ลำนะครับเว้นไว้1กอ คืออ้อย เบอร์75นะครับเบอร์75ก็ต้องการ ที่จะไว้ดูนะครับก็คือไว้ให้มันอายุครบ1ปี
เอาแก้วกี่บาทคะ
นะครับจะไว้ให้ อายุครบ1ปีแล้วก็จะพามาเทสสีดูนะครับ
พี่มา
นี่คืออ้อยเบอร์75นะครับ ผมเคยเทส ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วตอนนั้นที่ตอนอายุ6เดือน7เดือนนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยากพิสูจน์ดูนะครับว่า เมื่อเราไว้ให้มันอายุมากๆก็คือตอนอายุ1ปีนะครับว่า ก็จะมีสีสันเป็นยังไงนะครับและก็รสชาติเป็นยังไง นะครับตอนนี้อายุ1ปีเต็มนะครับผมก็เว้นไว้ 4-5 ลำนะครับหลังจากที่ว่า ตัดขยายพันธุ์แล้วก็ ส่งไปให้กับเพื่อนๆที่สั่งมานะครับ ก็เหลือไว้ 4-5 ต้นเพื่อที่จะไว้ให้ มันอายุครบ1ปีนะครับ
ประมาณ
แล้วก็จะมาเทสสีแล้วก็รสชาติสีน้ำดู เพื่อนๆอาจจะ ดูกันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีมันสะท้อนแสงนะครับ
หืม
สะท้อนแสงสีก็ออกอาจจะ
เรื่องเลย
มืดๆไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็ถ่ายดูตอนอยู่ในแก้ว
เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกทีตอนอยู่ในแก้วอีกทีหนึ่ง อายุ1ปีนะครับ1ปีอ้อยเบอร์75ตอนที่อายุ 6-7 เดือนตอนนั้นนะครับก็หวานใช้ได้แล้วนะครับคือหวานดีแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมก็อยากลองดูตอนอ้อยอายุ1ปีนะครับ เพราะว่าอยากจะพิสูจน์อะไร ต่างๆนะครับคืออ้อยแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ผมจะพิสูจน์ทั้งหมดนะครับว่า ช่วงอายุกี่เดือน รสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับผึ้งมันบินลงไป <laughs> ตอนอายุ 6-7 เดือนก็เทสแล้ว ตอนนี้ก็จะเทส1ปีนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่น
มาเลี้ยงเดี๋ยวตั้ง
นะครับก็คืออายุแต่ละรุ่นเนี่ยผมก็อยาก จะดูรสชาตินะครับว่าอายุ ในแต่ละช่วงเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็สีจะเป็นยังไงนะครับ
หมอไม่เจอแค่แกหรอก
นี่นะครับ ไอ้นี้กำลังนั้นนี่ก็เทใส่แก้ว
ไม่เจอ
นะครับเดี๋ยวเทใส่แก้วแล้ว โอ้มันสะท้อนแสง โอเคพ้นมานิดหนึ่ง
โอเค
สะท้อนแสงไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับ อาจจะดู
นี่อาจารย์เนี่ย
เหลืองไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ตัวจริงก็ออก เหลืองอมเขียวนะครับพอดีมันสะท้อนแสงช่วงบ่ายนะครับไอ้นี้ก็ ผมก็ถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันช่วงบ่าย ก็สียังสวยครับสีสวยเหมือนเดิมสีสวยมาก นะครับ แต่ว่าถ้าดูในกล้องนี่อาจจะออกเหลืองไปหน่อย จะออกโทนเหลืองไปหน่อยนะนี่ตามที่ผมดูในกล้อง เดี๋ยวดูฝั่งไหนไม่สะท้อนแสงมั่ง <laughs> เอามาฝั่งนี้ยิ่งสะท้อนเลย ยิ่งสะท้อน สีสวยมากๆครับผม
ได้ข้างบนเลยเหรอ
นี่นะครับคือสี เหลืองอมเขียวเหลืองอมเขียว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอายุ1 ปีนะครับเบอร์75เดี๋ยว ผมจะทดลองชิมดูนิดหนึ่งนะครับว่า อายุ1 ปี ความหวานอะไรเป็นยังไงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับ หวานมากเลยครับ หวานมากหวานปรี๊ดเลย ผมว่านะครับ ถ้าให้ความ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหวานนะครับ ใส่น้ำแข็งนี่จะพอดีเลยนะครับจะหวานใส่พอดีเลยถ้าเราใส่น้ำแข็ง แต่ถ้ากินเปล่าๆแบบนี้นี่จะหวานมากนะครับ จะหวานมาก เพราะว่าตอนที่เทสครั้งก่อนตอนอายุ7 เดือนตอนนั้นก็หวานแล้วนะครับ ทีนี้ผมว่าถ้าจะให้ดีนะครับอ้อยสายพันธุ์นี้นะครับเบอร์75เนี่ย ผมว่าน่าจะพอดีช่วงอายุ9 เดือน10 เดือนนะครับ น่าจะพอดี น่าจะพอดีในช่วงนั้นคือจะหวานหอมอร่อย ไอ้นี้อายุ1 ปีนี่ก็ถือว่าหวานมากนะครับ หวานมากแต่ถ้าใส่น้ำแข็งก็น่าจะพอดีครับ น่าจะโอเค
นี่เกี่ยวน้ำหรอก
แต่ กิน
ไหนเลย
กินเปล่าแบบนี้หวานจัด
เกี่ยวน้ำไหนเลยเหรอ
หวานมาก อร่อยครับหอม
อืม
หวาน หวานหวานมากๆหวานมากๆครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็ ให้ดูกันแค่นี้นะครับให้ดูกันแค่นี้อ้อยเบอร์75นะครับอายุ1 ปีนะครับนี่สีเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ